สวัสดีจ้า รถตู้นะคะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นพร้อมกล้องรอบคันกับทีมงานร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสาย 3 กันอีกคันจ้า เลือกใช้ยกเซตจากแบรนด์ KANZEN นะคะ ตัวจอเป็นจอสเปคใหม่นะ แรม 6 รอม 64 ชิปเซตใหม่ บอร์ดใหม่นะคะ เสียง DSP จากเดิมที่ดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ตัวปรับตั้งค่าก็ละเอียดมากขึ้นด้วยนะจ๊ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่พัฒนามาแบบว้าวๆเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของการคุยโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธนะคะ สัญญาณเสียงชัดมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะคุยผ่านไลน์หรือว่าคุยผ่านโทรศัพท์ปกตินะคะ test แล้วดีขึ้นจริงๆค่ะ ใครที่อยากได้จอแรงๆ ชอบจอ KANZEN แล้วก็อยากเน้นเรื่องการคุยโทรศัพท์นะคะ แนะนำสเปคนี้เลย ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งพร้อมกล้องรอบคันแบบคันนี้ก็ได้นะ สามารถติดจอเดี่ยวแยกได้เลยนะคะ ใช้งานกับกล้องเดิมของศูนย์หรือว่าจะติดเพิ่มเฉพาะกล้องถอยก็ได้ ในส่วนของความลื่นไหลก็รวดเร็วทันใจเหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็น CPU 8 Core 2.0 แล้วก็ 2 CPU นะคะ อินเทอร์เน็ตก็รองรับทั้งจาก Hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดเช่นเคย แบ่ง 2 หน้าจงหน้าจอตัววิทยุ MP3 MP4 Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เล่นเยอะๆก็อย่าลืมเคลียร์แอปนะคะ Netflix ก็ล็อกอินได้เลย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมใน Play Store ได้เช่นเคยนะคะ ในส่วนของกล้องรอบคันเนี่ย ก็จะเป็นความคมชัดอยู่ที่ Full HD เลยนะคะ ลูกค้า ใส่ไฟเลี้ยวปุ๊บตัดเข้ากล้องให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ การประมวลผลดีมากๆ ถ้าเราตั้งต้นด้วยจอที่สเปคแรงเนี่ย มันมีประโยชน์หลายหลายอย่างเลยนะคะ เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยใส่ไฟเลี้ยวเวลาเพิ่มกล้องรอบคันเข้าไปหรือแม้แต่การใช้งานกับกล้องเดิมเนี่ยมันจะ smooth มากๆเลยนะคะ ไม่หน่วงไม่อืด หรือว่าจะเป็นการใส่เกียร์ถอยก็ตัดภาพให้ปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยนะคะ เห็นปะ
ออนไปอยู่โรงแรมอื่นก็ได้
นะคะ ติดตั้งทั้งทีมันต้อง smooth แบบนี้ บางทีต้องจอดรถในที่แคบในจังหวะเวลาเร่งรีบจะมานั่งรอตัวจออัปโหลดมาทีละอย่างก็ไม่ไหวนะคะ ติดตั้งทั้งทีมันก็ควรจะใช้งานได้ดีถูกต้องไหมนะคะ ปรับแสงปรับเสียงต่างๆ อย่างคันนี้ไม่มี control พวงมาลัยทุกอย่างก็กดผ่านบริเวณหน้าจอเอานะจ๊ะ
แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำ
ปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บทุกฟังก์ชัน
อร่อยมาก
ปึ๊บ
ช่วงนี้มาดูท่าทีของสหรัฐนะคะที่มีต่อสถานการณ์ในรัสเซียและยูเครนค่ะซึ่งทางโจไบเดนนะคะก็ออกมาระบุว่าการที่ยูเครนนั้นบุกดินแดนของรัสเซียครั้งใหญ่สุดนั้นถือว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของปูตินค่ะโดยยืนยันว่าสหรัฐนั้นจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด
ดูแบบ 3D กันอีกรอบนะจ๊ะ จะมุมไหนก็ไม่มีเงาดำนะจ๊ะ
และยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะส่วนสถานการณ์ล่าสุดนะคะรัสเซียระบุว่าสามารถสกัดการรุกคืบหน้าของทหารยูเครนในเคิร์สได้
คมชัดจูนเป๊ะทุกมุมมองนะจ๊ะ โอเคนะใครชอบแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
แต่ฝั่งยูเครนก็อ้างเช่นกันนะคะว่าสามารถยึดถิ่นฐานใน เคิร์สเพิ่มขึ้นเป็น 74 แห่งแล้วค่ะ
อึ๊บ
ประธานา
เรียบร้อย ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ ไอตัวกล้องรอบคันเนี่ยสามารถใส่ USB ทำเป็น กล้องบันทึกได้ในตัวด้วยนะคะ ก็จะได้ภาพแบบ กล้องรอบทิศทางไว้ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ จะฟังก์ชันไหนก็ลื่น อินเทอร์เน็ต อันนี้ใช้เน็ต hotspot นะคะ ก็ลื่นไหลเช่นเดียวกัน
แอปพลิเคชัน MVTV
โอเคไปแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ดูทีวีออนไลน์ฟรี ครบเครื่องเต็มอรรถรส ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่
ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปร้านเปิดทุกวันสินค้ายังมีอีกหลากหลายนะ จอ Android กล้องบันทึกฟิล์มกรองแสงชุดแต่งกันขโมยนะคะ ไฟหน้า LED ต่างๆนะคะ สินค้าหลากหลายมากๆเลย
ได้ทุกที่ทุกเวลา
ไปแล้วจ้า ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องจำเลขช่อง เลือกช่องได้จากโลโก้
รีวิวมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เน้นความเรียวนะคะ จริงใจ ใครอยาก ลอง test สินค้าหน้าร้านนะคะ ก็แวะกันมาได้นะสำหรับจอ Android นะคะ มีให้ลองเล่นนะ ที่ร้านมีให้เลือกหลากหลายสเปคเลย แต่ถ้าอยากเพิ่มกล้องรอบคันแบบนี้ก็ต้องขออนุญาตเลยว่าที่ร้านเอามาทำเฉพาะตัว ที่มันค่อนข้างลื่นไหลนะคะสำหรับจอ Android จะได้ใช้งานได้ดีแบบนี้นะคะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ